สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษย์ลำเพลิน Official นะครับ เดี๋ยวพี่น้อง เวทีเราตอนนี้ เหลือแค่ lighting นะครับตอนนี้ทีมงาน lighting กำลังอ่า ตอนนี้ทีมงาน lighting กำลังติดตั้งนะครับ นะครับพี่น้อง เอามุมสูงๆมาฝากพี่น้องนะครับตอนนี้ สาดเต็มพื้นที่แล้วครับ นี่นะครับ เออ เบอร์ครับยูทูบเบอร์ครับ ยูทูบเบอร์เรา ครับพี่น้องยูทูบเบอร์เขากับง่ายต้องมองแปลงแปลงเพื่อว่านะ อันนั้นช่องวรับมานอนนะครับ ทีมงานวรับมานอนครับช่องวรับมานอนอยู่ นะครับ เหลือแค่ lighting นะครับอีกยังไม่ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับอีกอึดใจเดียวนะครับรอนะครับรอชมบั้งไฟตะไลสิบล้านนะครับ ไฟตะไลสิบล้านครับพี่น้อง บรรยากาศภายในงานนะครับ ส่วนด้านข้างเวทีนี้จะเป็นกองอำนวยการนะครับ เนี่ยพี่น้อง เป็นกองอำนวยการนะครับ โอ้ยแดดดีขนาดครับพี่น้อง ตรงนั้นจะเป็นลานจอดรถทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูนะครับฐานบั้งตะไลร้านเราจะอยู่ตรง นี้นะครับฟากพุ่มไม้นี่ไปนะครับ มุมสูงสูงของเราสูงกว่าเราไปสองเมตรก็นะครับช่องวรับวนอนครับพี่น้องอ่าช่องช่องวรับวนอนมันก็อยู่สูงกว่าห้องน้อยหนึ่งนะครับ นี่นะ เวทีห้องฟังเพิ่นก็ติดต้นโพเลยนะครับ ฝั่งโน้นติดต้นโพนะครับ เวที ย่นเข้าฝั่งละสามเมตรนะครับ ส่วนฝั่งนี้ ติดต้นโพอีกแล้วครับพี่น้อง อ๋อยูทูบเบอร์ห้องครับ เอารออะไรเนี่ยรอรอคลิปเดียวเหรอ อ๋อ พี่น้องถ่ายเราถ่ายคลิปเดียวครับยูทูบเบอร์ห้องครับ อ่าครับพี่น้องพี่น้องรอแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับ ธงเขียวขึ้นแล้วครับ
ทดสอบเสียงตอนนี้เราจะจุดบั้งไฟเป็นพระเอกในงานเด้อพี่น้องเด้อที่เที่ยวไปเที่ยวมานะค้รับพระเอกเราจะขึ้นแล้วในบัดนี้นะครับเด้อ
โอ พี่น้อง เอ็ดเอ็ด
หรือว่าสิบล้านนะครับพระเอกในงานวันนี้
เอาพระเอกของงานวันนี้
นะครับเด้อ อ่าพวกเรา
ถ้าพร้อมแล้ว สามสองหนึ่ง ฟังเสียงพี่น้อง เอาละครับขอให้ท่านโชคดีนะครับตะไล สิบล้าน สามสองหนึ่งพี่น้องพูดครับเห็นไหมครับควนอยู่สิข้างกงไม้นะครับนั่นนะครับพี่น้องนี่นะครับนะครับเห็นควนไหมครับ เอาตอนนี้ บั้งไฟบั้งนี้ น้ำหนักเกือบเกือบสี่ตันนะครับสิบล้านนะครับนะครับพี่น้องเห็นไหมครับโอ้ครับควนอยู่ไกลๆบนครับ นี่นะครับควนของมงเห็นไหมครับพี่น้อง โน่นนะครับโอ้ควนกรุบเลยครับ เอา เอาขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ พี่น้อง ไปแล้วครับพูดครับ สิบล้านนะครับนี่นะครับสิบล้านครับโอ้พี่น้อง ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ สิบล้านนะครับ โอ้พี่น้อง โอ้ เอาพี่น้อง ลมไม่กลางนะครับขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ ลงตามควันเลยนะครับ
อ้าวปีหน้ามาแต่ใหม่นะครับเด้อ
นี่นะครับไฮไลท์ของมือนี้นะครับ
ขยูนี่แล้วมันหอนไปเลยเนาะแต่มันจะ
ขึ้นช้าๆลงเร็วๆนะครับพี่น้องสิบล้านผ่านไปครับพี่น้องหายไว้วับไปในพริบตาครับ เหลือได้ขี่ฝ่าไฟครับพี่น้อง
ได้ย้อนอยู่ เอาไปแล้ว
งบประมาณเห็นแล้วว่าสามล้าน
เอออ้าว
นะครับพี่น้อง
ก็ก็คือละอยู่ดีมีแห้งแล้วกันนะครับ
สวยงามครับสวยงามเอ็ด
ครับพอดีพี่น้องมาห้อง
สวยงามครับสวยงาม
มีบดกะเวลามีบดป่าให้กัน
เอาพี่น้องยูทูบเบอร์เฮ้าครับเพื่อนครับ สูงสูงสูง ผ่านไปแล้วครับบั้งไฟสีปลานเฮ้าครับ โอ้พี่น้อง
มาใช้ลงมา
เกิดการผิดพลาดนะครับในการ ล่มนะครับล่มไม่กลางนะครับ ผิดพลาดนะครับล่มไม่กลาง ตอนนี้ โอ้พี่น้อง เอ็มไปเมื่อไหร่ครับราคาร้านขายครับพี่น้อง
เปลี่ยนเปลี่ยน
เอา เอาฮอดแปดนาทีแล้วป่ะ แปดนาทีแล้วป่ะ เออ เอาพี่น้อง เอามุมสูงมาฝากให้เขาแล้วครับ ตอนนี้ทีมงานไรติ้งของเราโอ้ยพี่น้องแดดฮ้อนฮ้อนครับผมกำโทรศัพท์เนี่ยฮ้อนเบิดเบิดเลยครับพี่น้อง โทรศัพท์ฮ้อนมาคักเลยครับ เมื่อนี้สิบ่ค่อยมีคลิปให้พี่น้องเห็นเพราะว่าแต่ละคลิปอัพโหลดเกือบเกือบสองชั่วโมงครับว่ามีสัญญาณครับ ตอนนี้ท้ายนี่ตอนนี้ท้ายนี่ครับพี่น้องสามโมงนี่ครับบ่ายสามโมงนะครับบ่ายสามโมงกว่าๆนะครับสามโมงนิดๆนะครับ ตอนที่อัพโหลดแล้วผมว่าพอแล้วครับพี่น้องหาโมงแรกพี่น้องสิได้เบิ่งคลิปนี้ครับ เอา ขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องเอา อันนี้ทางเข้างานนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า พี่น้อง ไปแล้วไปแล้วฮ้อนครับฮ้อน